Darkwave. Break it down.
หายไปกับรอยน้ำตา ไม่คว้าถึงไรวันนี้มีพี่
iPad เปิดโชว์ notification ป่ะ
ไม่ได้
iPad ก็ไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิด
รหัสโทรศัพท์อะไร
วันนี้
รหัสโทรศัพท์อะไร
พี่แบมไปแล้วหรอครับ
กูมึงยังรู้รหัสโทรศัพท์กูเลย
ไอ้นะ
มึงยังรู้รหัสโทรศัพท์กูเลย
รู้ไม่รู้
แกเหนื่อยเปล่า
น้องไม่รู้ไอ้ควาย
นอนแล้วครับ2 ชั่วโมง
พี่กลับมาแล้วน้อง
ให้ตัวบิน
ๆกอดความเจ็บช้ำ
บินต้องเจอ
กับความเพดหวังตลอดมา
ให้บิน
ต้องให้น้ำตาไม่ใช่เหรอวะ
ทนไม่ไหวมีต้องไปทางใด
ไอ้เปิดเพลงพวกเนี้ยในทวิตนี่โดนแถบแดงมาไว้เปิม
ไอ้นะ
มึงได้เปิดลงไปเพลงพวกเนี้ยที่เราลองเนี่ย
เพลงพวกเนี้ยนะ
เนี่ยโดนแถบแดงวะ โดนแถบแดงวะ
เพลง
เพลงไทยอะนะไม่โดนเลยเหรอ
ใช่ไม่โดน
อ๋อ แล้วเปิดเพลงไหนโดนมั่ง
เฮ้ยแต่ฟ้าคาโนอ่ะ
พวกเพลงที่มันยอดวิวมันหลายพันล้านอะโดนไว้แน่ๆเลย
หมายถึงว่าพวกเพลงอังกฤษอะนะ
ไอ้เหี้ยกูเปิดเพลงทนกูยังโดนเลยในเฟซไอ้สัส
ทนก็น่าจะโดน
แค่ไม่อยากโดนแถบแดง
เพลงที่30-40 ล้านวิวอะน่าจะได้อยู่
หมายถึงว่าน่าจะได้คือเปิดแล้วไม่น่าโดนนะ
เป็นอากาศแล้วไปเก๊กกูแล้วกูเกิดกับสักตู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานอีกสักเท่าไหร่ ปื้มยังเป็นคนดีคนเดียวในใจ
ไม่อยู่ใจเย็นชั้นบนเหรอคุณแล้วก็โมเทล
มันอยู่ไอ้นี่อยู่คนเดียว
ตอนนี้เคลียร์หมดแล้วใช่ไหม ใจเย็นหน่อยใจเย็นเคลียร์ยัง
ยังไม่เคลียร์เลย
เพื่อนฉันจะอีกวะ
เดี๋ยวไม่นั่นเดนั่นเดนั่นเด
มาเจอกูในปีนี้ก็บอกคนในคุณไม่มีดี
ไปบ้านหน้าผมมีคุณบิน
มี บ้านไหนมาดิ
บ้านพักชั้นเดียว
อ๋อบ้านนั้นเหรอ
ไม่ชัวร์ว่ะ มาแตกสวย
นะครับ
กูรอใจเย็นนะ
พี่บูอย่า
ว่าไงน้องชาย
เอาดีพี่ชาย
สวัสดีครับ
ครับ
โมเดลจับ
เฮ้ยใจเย็นกี่ตัว
ตัวเดียวนานแล้วเฮียเนี่ย
ตัวเดียวแต่เดี๋ยวเดียวตัวนึง
วิ่งมาดิเดี๋ยวกูวิ่งเพื่อนเลยกบเสียง
ใจเย็นคนเดียวนะเว้ย
เออกบเสียงให้หน่อย
ปั๊มก่อนเอาสิ
สวัสดีครับ
ของเยอะ
ไอ้ปื้มยิงอ่านให้กูหน่อยได้ปะ
ไม่วางเก็บของอยู่เก็บกระสุน
ไปเอ้ย
เหลือหนึ่ง
เอ้พูดเอาเอ้โอ้
เออพูดถึงไมค์ในเกมผมเลย ได้อะไรนะ
เหลือหนึ่งคนไปเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งขึ้นเลยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งนัดเดียวตายเลย
โมเทลชั้นไหนอะ
ขึ้นมาเลย เจอเลย
เพื่อนแพ้มึงโดนนะระวังนะ
โมเทลชั้นไหนอะ
ชั้นสอง
เหลือหนึ่งคนไม่แพ้หรอกนะ แพ้ก็สุดเกินเลยเหลือหนึ่ง
ขาดอะไร มา
เราไม่เคยรู้วันที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน
ไม่ได้วะ
ไป
เราไม่เคยรู้มันมีค่ามันไว้
ว้าวเจ๋ ขอM4ระยะนี้หน่อยวะไอ้สัส
รู้เวลาที่เรา
โหแค่หัวขอจิกหัวทองมาที่
มันดีสุด
อะไรของเฮี้ยแมววะ
กูดิ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว เข้าหัวแล้วเพื่อน
ไอ้ยิงกูโคตรส้นตีนเลยควาย มีสโมองปะเอ้ยมีเฟรเดตปะ
ไม่เคย
มีเราฮะ ก็โดดไปแล้ว
ตกใจเลยจริงมึง
เอาไป
ไอ้ยิงกูโคตรส้นตีนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพิ่มเพิ่ม
มาย้ายห้องเราไปห้องขวาเราคุณภู
กูไม่
อะไรเหี้ยจะตายกันแบบ
เสียเวลาวะ
เราเพื่อนคุณภูโดดไปถึงกันเรารอดสิ
ไม่เอาดิ รอเพื่อน
ที่ไหน
อยู่กับกูเนี่ย
กูดูประตูระเบียงให้อยู่ กูดูประตูระเบียงให้อยู่
โดนออกโดดข้างนอกปะวะระวัง
เห็นเลยอุ้ย โอ้มันย้ายแล้วมาห้องซ้ายวะ
เออ
ทำก็ไม่ได้ แต่ห้องเก่งอย่างไว้อะมึงไปเอามันก่อนเลยน้องหนึ่งไปเอามันก่อนเลยไม่ต้องช่วยกูหรอก
รอกูนะ ไอพิมพ์น้องเท่าไหร่ เดี๋ยวกูไป
พีน
ว่า
เท่าไหร่อ่ะ
มาอยู่ไม่
ไหว
สวัสดีครับ
เชื่อมันย้ายห้องเก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ภูโมเทลมันย้ายห้องได้ง่าย
ดาดฟ้าล็อกก็ดิเหี้ย
แฟนคลับครับ
ขนาดนั้นเหรอวะโมเทลอะ
ครับเจอกันเจอกันจีจี
กูย้ายไปมา
เฮ้ยมันย้ายรัวๆเลย
ได้ครับ
ใครไว้ไอ้ภู
ยังแม่นอยู่อ่ะ
จีจีครับ
stream เครื่องเดียวเนี่ย
อุ้ยตายอ่ะ
หวยอะไรอ่ะ หวยอะไรอ่ะไอสัตว์หวยอะไรอ่ะ หวยอะไรหวยอะไรอ่ะ
ไอ้นี่เดี๋ยวขึ้นไปเอาเลยแม่งยิงกู
บูบี้บูบี้บูบี้ บูบูบี้บี
พี่เหรอโดนบี้แน่กูขึ้นไปฆ่ามันก่อนไอ้สัส
้ แกเปรียดอ่ะ แกเปรียดเนี่ย
แบบ
มันโฟเงิน damage แรงเหรอ
รับ
กูร้อนหน่อยขึ้นแบบตรงเลย แบบพี่ตูนอ่ะที่แมวไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรเนี่ยกูจะตกปะเนี่ย
วิ่งกับพี่ตู่
ยิงโดนไป
ทางตรงไม่ต้องอ้อมไอ้สัตว์มึงจะมองถนัดแดกเปล่า
เจ็บอยู่
นี่มีขนาดอะไร
อ๋อมี
เอาละครับ
ครับ
มาตรงเลยเพื่อน
ห้ามภูไม่เล่นกับไม่เล่นบอลกับพวกพี่โทนี่
ทางตรงไม่ต้องอ้อมปัดสาบไอ้สัตว์
หรอเป็นสวิต
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
แล้วหน้า
อ๋อแข่งบอลใช่ไหมครับพี่ชายไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
น้องเคมาปะ
ไอ้เก้าโผล่เนินหน้ามึงหน้ามี3ตัวนะ โดนเอ็มเน็ตอ่ะเฮ้ยขวา ขวาตัวนึงกูตัวนึงพูตรงนี้ตรงมั้งหนึ่ง
เฮ้ยมันทำไก่วะแล้วมันถ่วงแล้ว
คุณคุณภาพมั้ง
แล้วปัด เจอแล้วมั้ง ไอ้ซื้อ เก่งร้ายจุดใจมัน
มองไม่เห็นเลย
จังหวะพูดอ่ะ หลังห้องน้ำ หลังห้องน้ำมี
ต้องเปลี่ยนก่อว่ะ
เพื่อนเขามาจากหมู่บ้าน
ควันข้างหน่อยได้ปะไม่ต้องดูที่
ไฟกูเลยเว้ยล่าสุดน็อกแล้วตัวไฟน็อกแล้วเดี๋ยวตัวข้างล่าง
สมรภูมิรบเหรอเฮียอะไรวะ
ครับ
นี่เพื่อนตัวคำน็อกนะ บ้าน
บ้านสามตัวเร็วครับ ยิงไม่โดนเลยเบอร์เร็ว
แล้ว
เปิดเบอร์เร็วแม็กก็ยิงยาก
กูก็ยิงไม่โดนเหมือนกัน
ปากแม่งเลย
เล่น M4 อ่ะเบอร์เร็วไม่ได้ทำเฮ้ยชุบได้ปะเนี่ย
ได้อยู่ แม่เอ้ย เว้ย ต้นไม้แล้วก็แตกเลยอ่ะ
เออนะ เราไม่ได้แตก
ไอ้สัส มุมมันแบบจะนอนก็ไม่ได้จะนั่งก็ไม่ดีวะ
ช่วยพูดดีกว่าแม็กไปคุณวินเชฟหรอ
เหี้ย เดี๋ยวกูไปพิงเนินมาร์คสองก่อน
ไม่ต้องเข้าออกจากบ้านมา อีกขวา
ต้นแฟดต้นแฟดต้นแฟด
เราคุณไม่ได้หรอก
ดูกูหน่อยได้ปะ
อยู่
ไปมีต้นเดินซ้ายนี่หว่าเดินซ้ายของบ้าน
มีเอ้ยมีคนมาขับมาทางขวาปะเนี่ย
ใช่มี
ผม
มีเพื่อน
คนขับรถมา
ก็ได้ยินเสียงรถเลย
ไอ้รถแรกเนี่ยจอดตรงนี้คุณวินจอดตรงนี้
น่าจะโดนแป๊บนึง
ถอยมาได้นะไว้เดินผม
ไปกับพวน
ดูกูหน่อย
ใช่ป่ะเพื่อน
ไกลโคตรไกลเลย
ไปเลยแหละ
น็อกละมั้งน่ะ
ทางนี้ทางนั้น
โคตรเจ็บเลยนะพีนโคตรเจ็บเลยอ่ะ
สองตัว
หน้าขอบ
แต่ตัวนึงคุณวินเหลือหน้าคุณเหลือหน้าคุณคุณวินสวย
หน้ามึงน็อกยังวะไม่รู้เหมือนกัน
เหลือตัวฝั่งนู้น
หน้าคุณน้องยังวะบิน
หน้าผมคุณวิน เจ็บแล้วคุณวินตัวท้ายหน้ามึงน็อกแล้ว
เย่
ชุบมาได้ประโยชน์อยู่อ้วน
เอาฉันอยู่
แม่เกือบแล้วไอ้เหี้ย
เกือบชุบไม่ทันด้วย
ยอนยอน
ยอนยอน ยอน
หยอดหน้าให้
จอดจ้อหรอว่าด้วย ช่วยอ่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยนะ
ทำเหี้ย
อยู่บนเนินที่กูมาอะ
ไม่ช่วยเพื่อนเลย
เฮียอะไรของเขาวะไอ้สัส
ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ
มาร์คสี่
วิ่งละ
มันจะมีตัวเดียวด้วยมั้งสองตัว
สองตัว
แน่
ดูโคตรเข้าคม ที่บินอะ
วันนี้เหงาจน
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้า
ไป
ท้องฟ้าแจ่มใส
สดใสหัวใจของพี่จัน
ลอยกระทง
นี่มี
อันนี้หูฟังที่ใช้มั้ง
ตายด้วยบ่วงกำมันร้อนแรง
ที่เป็นแม่งโคตรเฟี้ยวอะฟังแล้วขนลุกอะ
หูฟังที่ใช้ไงแล้วก็มันจะมีไมค์ไง
Microphone activated.
ด้วยปืน
โอ้ย
มีคนใส่กัน
ความไม่เคย ยิง
โดดดาวแล้ว
ระวังระเบิดหน้าบ้าน
ของสวายเลยเฮีย
อีกแล้ว เลยชั้นสอง น็อกแล้วตัวนั้นอ่ะ
มันน็อกละ
ว่า ห้องขวาเปิดอ่ะ
สองใช่
ห้องขวาเปิดไม่มีห้องซ้ายไม่มีห้องซ้าย ได้อยู่ร่องห้องขวา
มึงปาให้มันชิ่งลงมาตัวแบบได้อยู่นะ
คุณเห็นว่าคุณภู คุณเห็นว่าคุณ
ชันเยอะ
แล้วตัวกอดสามไปแล้วเหรอแบบมันตายมันน็อกแล้วเหรอ
ตัวไหนตัวขวาใช่ไหมน็อกแล้ว
ตัวซ้ายเนี่ยตัวซ้ายเนี่ย
ตัวซ้ายอย่างไอ้ตัวนี้ยังอยู่กูตายตายกูหันไปยิง
ตัวซ้ายไม่รู้
ตาย
เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
ต้องเอาไอ้เหี้ยนั่นก่อนเว้ย
พอบนบ้านให้คุณภูคุณเอาเลย ในบ้านไม่มีหรอ บ้านไม่มีหรอ
เอาเดี๋ยวห้องนู้นต่อ
หมดแล้วเปล่า
เอามันน็อกแล้วใครยิงไว้อะ
อ้าวกู
กูยิงไงบนบ้านกูบอกคนยิงไหม บนบ้านน็อกแล้ว
หาตั้งนาน
ก็ที่มึงบอกน็อกแล้วตัวนั้นมึงไม่ได้แจ้งให้กูกูบอกน็อกแล้ว
กูแจ้งให้ตัวเองกูยิงตัวขวาน็อก
เผลอไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวมั้ง
เอ้ยตัวท้ายเราภูเพราะว่าตรงยิงตัวขวาบ้านน็อกแล้ว
เออ
มันเดินหลบไปเดินขวา
วิ่งหนีว่ะ
วิ่งหนีไปไหนจ๊ะ
รอเจอเนินโกงแน่กูเอ้ย นี่
อีเนกทีฟว่ะ
ไอ ซ่า ตัวไหนวะตัวไหน
ตัวซ้ายน็อกแล้วขุนตัวซ้ายน็อกแล้วขุนไปเลย บ้านลายน็อกแล้วขุนภู
เออ ไปครับ
ตัวไหนวะชาโด
เฮ้ยทำไมเขียวมันเท่จังวะ
อยู่ตรง เนี่ยตรงไหน จำไม่ได้เดี๋ยวดิ เป็นไงเนี่ย
ให้ทำอะไรกับเราอ่ะ
แชมป์ครับแชมป์พี่
บ้านหนุนตายไปสองแล้วกูเหลือสอง
ขึ้นไม่ ไป ตาย ไอพิกาโดยิงใครวะ
มีคนวิ่งฟรี เอส สองตัวเลยคุณมันเห็นสองเลยนะ
บ้านหนูเข้าเหลือแค่สอง
หัวแตกไปตัวหนึ่งตรงหลังหินทางขวา
มันโคตรเหลือเลยว่ะ ไข่ไม่หนีวะ
หลังก้อนหินนะดิ
ไหนวะกูไม่เห็นมันเลย เอ้ากูนึกว่าตายแล้วกูเลยหยุดยิงไงป้าเลย
ทางขวานี่หมดแล้วเหรอ
แต่มาก เรื่องเนี่ยแต่ข้างบนตัวหนึ่งกับในบ้านสองตัว
รถตายแล้วคุณ
เออแล้วบ้านสองตัวแล้ว
ผมชนบ้านแม่งเลยอ่ะ
Shit คนเหลือ
เออ
เนี่ยขึ้นอ่ะ
ครับครับครับ
คอมสปีดเอ๊ะ
เอ้ยวันนี้เล่นมาเพิ่งได้แชมป์ตอนนี้เลยเหรอปะวะ